ท่านลอง เปรียบเทียบดูนะครับ สถานที่ของสำนักการระบายน้ำในประเทศไทย ซึ่งมีไม่มากนัก กับสิ่งที่ผมเห็นนี้ มีอยู่ทั่วไป ในเมืองลอสแองเจลิส ติดกับ ที่ทำการ จะเป็นแนวคลอง ของการระบายน้ำที่เรียกว่า floodway และมี แก้มลิงขนาดใหญ่ จริงๆก็คือ การขุดบ่อน้ำ เพื่อเป็นที่พักน้ำนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นั้น คือ แหล่งพักน้ำ ที่ติดกับทางด่วน หมายเลข10มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หลายที่ แม้ว่าวันนี้ บรรยากาศจะอยู่ในยามเย็นนะครับ แต่ก็ยังเห็น ว่ามีประชาชน ยังมาออกกำลังกายเป็นปกติ พื้นที่กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่าน ไปดูแหล่งน้ำ ริมขอบบ่อที่เป็นแก้มลิง มีการเลี้ยงแพะ ให้อยู่ ค่อนข้างเป็นอิสระนะครับ แต่อยู่นอกเขตบริเวณ ของสำนักงาน แต่สามารถจะ เดินไป รอบๆขอบบ่อหาอยู่หากินได้ นี่ก็เป็นเวลายามเย็นที่เจ้าหน้าที่ เขามาให้อาหาร ให้